ทำนายฝันฉบับตำราพม่า สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาทำนายฝันอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือจะอ้างอิงตัวเลขของประเทศเพื่อนบ้านของเรา นั่นก็คือตำราพม่านั่นเองว่าศาสตร์ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันแต่ละความฝันนั้นจะเป็นอย่างไรจะต่างจากของไทยเราหรือไม่ นราวดีมีเรื่องเล่าจะมีคำตอบมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นเด็กทารกนะคะ คนไทยนะคะ ตามตำราของไทยเราเนี่ยเชื่อกันว่าการที่เราฝันเห็นเด็กทารกนั่นหมายความว่าสิ่งที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหน้าที่การงานบางคนอยากมีบุตรก็สมใจนะคะ ตามตำราไทยว่าไว้คือคุณจะพบกับเรื่องที่ดีๆ มีแต่เรื่องที่ดีเข้ามา เพราะว่าส่วนใหญ่ใครที่ฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ก็ถือว่าเป็นความฝันที่โชคดี มีตัวเลขนำโชคตามฉบับตำราไทยของนราวดีมีเรื่องเล่าก็มีให้ชมเหมือนกันนะคะ สามารถกดย้อนไปติดตามที่ช่องนี้ได้ แต่ตำราพม่านั้นตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันเรื่องฝันเห็นเด็กทารกนะคะ ตัวเลขนำโชคในความฝันนี้ได้แก่ สี่สี่เจ็ด แล้วก็ เก้าสี่สอง สี่สี่เจ็ด แล้วก็ เก้าสี่สอง นะคะ เราสามารถตัดเล่นได้ ตัดแยกตัวเลขเพื่อนเป็นการเสี่ยงโชคอีกทางหนึ่ง แต่นะคะของไทยเราก็โอเคเหมือนกัน ของตำราพม่าก็คืออีกทางเลือกสำหรับคนที่ชอบศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่คิดว่าตัวเองฝันดีอยู่แล้ว ถึงเราจะอิงตำราไหนก็ช่าง คนไทยเชื่อกันว่าการทำบุญเสริมดวงนั้น จะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระหรืออะไรก็ตามแต่ ก็เป็นการที่เสริมดวงความฝันยิ่งฝันดีก็จะช่วยให้ดีขึ้น ถ้าเกิดฝันร้ายก็จะได้กลับกลายเป็นดี การแก้ฝันก็มีบอกไว้ในข้างต้นนะคะ ย้ำอีกครั้งตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นเด็กทารกฉบับตำราพม่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยตัวเลขนำโชคได้แก่ สี่สี่เจ็ด แล้วก็ เก้าสี่สอง ถ้าเกิดเราตัดเล่นก็จะเป็น สี่สี่สี่เจ็ด เก้าสี่ หรือ เก้าสอง เป็นต้นนะคะ คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นเด็กทารกฉบับตำราพม่านั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิปอื่นๆเรายังมีให้ชมตำราพม่าฉบับอื่นก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ